This is your champion.
Come on, you can't forget this face. Look at it.
Police I need loli
What?
อีลาชัยมาเซชื่อไอ้นี่ชื่อมิลาดตัวเมื่อกี้
Shop's open for business.
อืม
โอเค หันหัวอย่างไว
<laughs> พอได้ยินโคดนี้ปุ๊บ <laughs> หัวหัน เลย
Don't mind if I do.
หันหัวอย่างไว นี่ไง สิ่งที่เราอยากได้
Nice job.
มาแล้วลูกจ๋า
โอ้โหต่อหน้าต่อตากูเลย
<laughs> มา มาแล้วลูกจ๋า ถังใหญ่ ๆ ที่หนูอยากได้
ประเด็นคือเมื่อกี้กูจะหยิบด้วยนะแล้วกูก็เห็นไอ้เกียร์หยิบไป <laughs> แล้วกูก็ได้ยินเสียงไอ้ไอ้ฝัน
<laughs>
คนร้ายมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
อร่อยหอ
เออแต่ช่วงนี้ร้อนจริง
เล่นบัตรขาวก็ได้ เล่นบัตรขาวแล้วกัน
What the fuck มึงใส่แว่นอะไรมานะปัน มึงมึงใส่แว่นอะไรมา What the fuck
L-Star ไปก่อนแล้วกัน อุ๊ย อืม
ฮะ
อ๋อ
กูเปิดแอร์ สวิงแล้วกูก็หนาวมาก
All in the ring. That's how you get cooked.
เปิดอะไรสวิงนะ
อ้อ
กูไม่ได้เปิดแอร์สวิงแล้วมันเป่ามาเต็มหน้ากูแล้วกูหนาวมาก
อ๋อ ก็เปิดสวิงดิ
เนี่ยเพิ่งเดินไปเปิด
อ๋อ กูขอไม่พูดแล้วกันว่าตอนแรกกูได้ยินว่าอะไร
อ่ะกูบอกกูจะไป
ใช่
swinging ไง
อา ประมาณนั้นแหละ
อืมประมาณนั้นแหละเพื่อน
ได้ยินประมาณนั้นแหละ
เออ
อ๋อ กูลืมไปว่ากูไม่ได้เล่น
Tempo.
เจียมตัว
กูไม่ได้เล่น
ได้เล่นยา
เดี๋ยวไปหา Sentinel ใช้ดี
เจียมตัว
ไม่ใช่
กว่า ไม่ได้เล่นอาม่า อา เอ๊ย ไม่ใช่คุณแม่
กูคิดดีไม่ได้เลยประโยคเมื่อกี้
เจียม ตัว
แบบกูหยุดกูกูสตันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วกูก็แบบกูคิดดีไม่ได้เลยว่าสิ่งที่มึงพูดเมื่อกี้
คนเลว
มึงไม่เอากูขอ
เอาเลย
เฮ้ย อา อย่างงี้ก็ดี เป็นคูณหนึ่งคูณสองแล้ว
ไพลอตเบย์
ไพเรตเบย์
โอเค
Reaper ด้วยไหม
ไพเรตเกย์
ชอบนะ ผมดูทุกคลิปเลยครับ
ครับ
ไพเรตเกย์อะ
<laughs> ใช่เขาดูจากเว็บ
อ้า อ้าอ้ามามา ไอ้เหี้ยยิงแทบตายโดนนิดเดียว
แฮก
เฮ้ย
เฮ้ยตายหน่อยเหอะ
แฮก
น็อก
ไม่รู้ กูจะเอามึงจนตาย
ช่วยกูหน่อยเพื่อน กิเนตมาแล้วเพื่อน
เกราะขาว เกราะขาว จอด อยู่นั้น อยู่นั้น
ไหน
อ้าวเหยียดแมม
ก้อนหิน
เหี้ย
อะไรอ่ะก็กูไง
ไม่มันมี
มึงไป เราโดนฟีด
เอ้า ก็อย่าให้เขารู้ตัว
กูติดเพื่อน
เพื่อน
โอ้
อย่าอย่าไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าตายนะ
กูจะรับทางไหนก่อนดี
โอ้ย กูยั้งให้อยู่ ไม่ไม่ทันละ
เอ้าโอ้โหดีนะใช้ไปแล้ว ให้กูไปล่าไอ้เหี้ยนั่นก็ดีอยู่แล้วเพื่อนกูบอกว่า
มันโดนซ้อนอ่ะเพื่อนเดี๋ยวเอ้ย น็อกหนึ่งของกู
ครับ
เพื่อนของกูมี mobile beacon
กูอ้า อ้า
ให้กูหนีก่อน
เอ๊ะเราเราเราไม่เราไม่ต้องใช้ mobile beacon ก็ได้นะเรามีจุดชุบอยู่ข้างหน้า
โอ้จูชุบ
โคตรเหี้ยอะไรของมึงอะ
กูกูกูรู้แล้วกูมีแผนแล้ว
ปั่นมีแผนนี่ไงกระเป๋าทองด้วยแหละเป็นไงล่ะ
Home with me tonight.
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องคูณสิบ
ฮะ
เดี๋ยวกูกูกูลงมากูหยิบกล้องก่อนเลยไอ้เหี้ย
สรุปความตายเกียร์เป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีวะ
เฮ้ย
เอ้มึงพยายามเอาตัวรอดนะกูมีแผน
เดี๋ยว โอเค
มึงไอ้เหี้ยปั่นมันจะไปชุบกูตรง capacitor นู่นแล้วไอ้เหี้ย
เอาเออ
มีคนวิ่งผ่านด้วยเลยเดี๋ยวกูทีม jump pad ไว้ที่ซอกประตูตรงนี้นะ
กูเก็บกล้องมาให้มึงละกูเก็บกล้องมาให้มึงละกูเก็บกล้องมาให้มึงละเดี๋ยวกูไปส่ง
เออ
ไอ้
อยู่ในวงด้วย
ประเด็นคือ
เดี๋ยวเราเพิ่งเล่นเกมนี้ได้ประมาณสองชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงเลยซ้ำปะทำไมเราหันษาขนาดนี้
อุ๊ยอย่ามา
วะเฮ้ยเชี่ย
กู jump pad อยู่ร่องประตู jump pad อยู่ร่องประตู
เกีย
ไอ้เหี้ยโดดมา
ร์ ไอ้เกียร์มาเกียร์มาเกียร์โดนไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะช่วยยังไงดีวะ กูจะช่วยยังไง
ยิงไง
มันตามมันตามมันตาม
คิด
หลังบ้านหลังบ้าน
ไม่เห็น อ๋อเห็นละ
สะพานหลังบ้าน
อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังบ้านสามตัว
Recharging my shields.
กูยิงป่วนมันให้แต่ว่าไม่รู้จะได้ขนาดไหนนะ
โอ้ย
โอ้ shit ตัวเสือกมาพอดี
สองตัวออนมีสาม
I've got a minute and the
มันทั้งตี้เลยอะที่ตามเมื่อกี้กูเห็นอยู่โอเค
มีบัตรฮาว
มาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหล motherfucker
มัน
มีบัตรฮาวหน้า
I know give me a minute
บนหัว
จะวัดกูเหรอ
เช็ด เช็ดพี่เกียร์เอ้ยพี่เอ เช็ดเช็ดโอ้
ลงน้ำไปเลยเช <laughs>
โอ้ โอ้ โอ้โหเต็มหัว cheater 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 เห็นไหม cheater
อืมอืมแต่ช่างมันเถอะ
วิ่งมาเลยเมื่อกี้
ตอนไหนนะ
<laughs> กูกูชนะกูชนะ Pathfinder เมื่อกี้ได้กูพอละกูพอใจละ <laughs> ฮ่าเท่านี้กูจะจับมึงได้แน่นอน
เหี้ยจริงเหี้ยจริงๆอ่าเพื่อนเรามีแผนที่ดีนะโอเคปั่นได้กูกูเชื่อใจมึงแล้วกันภาพตัดเย็ดแมม
สรุปจุดชุบนั้นดีๆไหมไม่รู้
ไม่ <chuckles> ไม่เลยเย็ดแมมเอ้ย
มันได้มึงต้องใช้ movement นิดหน่อย
โอ้โหมึงมึงมึงดูตัวกูนะกูเพิ่งตายเกิดมา skill Z กูยังไม่มีด้วย
ก็ movement ไงแบบวอลวอลจัมวอลอะไรอ่ะ
มึง มึง กู movement จนกูถึง
เอ้า
<laughs> jump pad มึงนะไอ้เหี้ยกูตายนัดสุดท้ายตรง jump pad มึงเลยนะ <laughs>
เอ้ยเรามีเรามีจุดหนึ่งที่โทษได้เว้ยโทษแบบไม่มีใครผิดด้วยก็แฮกเกอร์มันยิงอีเกีย
อะ อ๋อ
เออใช่ไหมล่ะเออ
เออ
ใช่
คือถ้าเป็นแบบมนุษย์ธรรมดามนาทั่วไปในใน rank Silver เนี่ยถามจริงเหรอมันจะได้ตัวไอเกียร์ไหมไม่ไม่มีทางถูกปะล่ะ
ใช่
เออนี่มันจูเวอร์
ขนาดพวกเราเป็น Silver ด้วยกันเองมึงเห็น Pathfinder ตัวไล่เราเจอไหมล่ะแบบกู <laughs> กูเคยตอนแม่ง
ไม่วิ่งมาเลย
ไม่มันสไลด์
เออยู่นิ่ง
มันสไลด์มาแบบสไลด์มาแบบง่ายๆให้เรายิงเว้ยเกียร์กูได้ยินเสียงมิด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 ไม่โดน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 สองแม็ก
ๆอืม
นั่นแหละครับระดับฝีมือพวกเรา ตามหน้าไอ้เหี้ยแบบไอ้นี่เลย ตามหน้าออกเทนเลย
ได้ปั่น
สรุปนี่คือนี่คือ
ไอ้เหี้ย
Apex Legends หรือคณะตลกวะเนี่ย
อะ อะเปกเชิญยิ้ม
นี่ไงได้หัวได้หัวเรื่องวิดีโอแล้วทาดา